สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาดสามคิวครึ่งนะฮะลูกค้าครับของยี่ห้อ KOMATSU มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น KOMATSU รุ่น ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่น หก นั่นเองนะฮะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้รุ่น หก นะฮะแน่นอนเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วพวกนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเขาใช้งานนะฮะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนั่นเองนะฮะรุ่น หก เนี่ยไม่มีเครื่องเล็กเลยนะลูกค้าครับเป็นเครื่อง common rail แล้วแล้วก็ด้วยความที่เป็น common rail แบบใหม่เนี่ยลูกค้าครับพวกการทำงานการตอบสนองของเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยเขาทำได้ดีนะครับผมมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าด้วยนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ถ้าเกิดจะให้เทียบกับรถบ้านเราเนี่ยเจ้าตัวรุ่นหกแบบนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ตรงกับศูนย์ KOMATSU บางกอกไทยแลนด์ณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับอ่าเป็นรุ่นตรงศูนย์ KOMATSU บ้านเราด้วยนะครับตัวนี้นะครับนี่หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับบุ้งกีขนาดสามคิวครึ่งนะฮะและก็แน่นอนเจ้าตัวสามคิวครึ่งของ KOMATSU เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับเบอร์ยางที่เป็นเบอร์ยาง ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่เบอร์ยาง ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นะและก็ในส่วนของเกียร์เนี่ยก็ตามใจรถตักไซส์ใหญ่เลยเขาจะมาเป็นระบบเกียร์ torque นั่นเองนะครับลูกค้าครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะฮะ นี่นะครับเป็นเกียร์ torque แบบนี้นะฮะสภาพลูกเกียร์ของเขาเนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับนี่หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเราดูสภาพเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับนี่วางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขาเนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็น KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับตัวนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวดูสภาพเครื่องฝั่งเทอร์โบใกล้ๆกันนะครับ นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพาเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับนี่นะฮะชึบโอเคนี่สวยๆแบบนี้เลยพัดลมด้านหลังแน่นอนตามสไตล์รุ่นใหม่นะเขาจะมาเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบนี้เลยความเร็วรอบของเขาเนี่ยจะหมุน auto นะฮะหมุนเร็วขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะฮะถ้าเครื่องร้อนเขาก็จะหมุนแรงนะฮะแต่ถ้าเกิดเครื่องไม่ร้อนเนี่ยเขาก็จะค่อยๆ slow life ของเขาไปนะครับแบบนี้นะเป็น auto นะฮะนี่หล่อมากนะครับโอเคเปิดอีกฝั่งดูกันนะครับชึบ นะครับแห้งสวยดีมากๆทั้งสองฝั่งเลยนะครับลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็เสียงเครื่องของเขาเนี่ยการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับก็ทำงานได้นิ่มนะฮะแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะนี่ปิดฝาก่อนนะครับโอเคนะฮะ สวยนะครับคันนี้นะฮะหล่อๆแบบนี้เลยเดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้นะแขนเขินรอยร้าวรอยดำไม่มีนะครับอ่าแล้วก็สภาพบุ้งกีก็มาสวยๆเนื้อเต็มแบบนี้เลยรอยทะลุรอยฉีกขาดของตัวเนื้อบุ้งกีเนี่ยไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนหัวเก๋งกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาลองขับ test นะฮะในส่วนของเกียร์กับปั๊มของเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับปึ๊บนี่ ครับ สภาพหน้าตาภายในนะฮะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับนี่บอตีโลโก้ KOMATSU ไว้เป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วก็ control ของเขาตามสายรถตักสายใหญ่จะเป็น control คู่แบบนี้นะครับขึ้นลงหนึ่งตัวแล้วก็คว่ำหงายหนึ่งตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดตัว test แรงให้ดูก่อนเลยนะครับนี่นะฮะลอยได้สบายๆนิ่มๆนะฮะนี่ นะครับบอกได้เลยว่าพร้อมลุยตัวนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองยกแขนให้ดูด้วยนะฮะ นี่นิ่มนะครับตามไม้ตามมือคอนโทร control นิ่มนะฮะขับง่ายขับสบายนะครับตามสายรถตักรุ่นใหม่นะโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันบ้างในส่วนของเกียร์ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่เกียร์นะฮะลูกค้าครับตามนี้เลยตามไซเกียร์ torque นะมีทั้งหมดสี่เดินหน้าสี่ถอยหลังสี่นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันเลยอ่ะแล้วก็ลืมบอกนะฮะตัวนี้เป็นเกียร์ torque ก็จริงนะลูกค้าครับแต่ด้วยความที่ครับเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันนะฮะของเกียร์ออโต้มาให้เราเลือกใช้ด้วยนะครับก็คือมีสองแบบเลยทั้งเกียร์ manual กับรูปเกียร์ออโต้นะครับซึ่งเราสามารถเลือกใช้งานได้ง่ายด้วยการหมุน volume แค่นี้เลยนะฮะนี่นะฮะอย่าง manual เนี่ยก็คือเลือก manual ตรงตัวตามชื่อของเขาเลยแต่ถ้าออโต้จะมีสองระดับมี auto low กับ auto high นะครับซึ่งก็สามารถเลือกใช้งานได้แล้วแต่คนขับหน้างานถนัดได้เลยแต่วันนี้จะมาลองแบบ manual ปรับเกียร์ตามมือให้ดูก่อนนะครับเพราะว่าจะได้รู้ว่าเกียร์หนึ่งถึงสี่ของเขาเนี่ยใช้งานได้ครบดีหรือเปล่านะครับนี่อันนี้ถอยหลังนะฮะ สอง สามสี่นะครับปื๊ดนี่นะครับเบรกนิ่มนะฮะอ่ะเดินหน้ากันบ้างนะครับ เกียร์หนึ่งนะฮะปื๊ด สอง สามสี่นะครับปื๊ดนะครับอ่าก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะลูกค้าครับตัวนี้นะครับอ่าแต่ว่ายังไม่หนำใจเดี๋ยวเราลากเกียร์สี่ให้ดูด้วยนะครับนี่นะฮะวัดรอบกันให้รู้ไปเลยนี่ก็เหยียบโดยที่ไม่ต้องรอรอบนานนะลูกค้าครับแป๊บเดียวก็มาเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดินหน้ากันอีกทีนึงนะฮะลากให้รู้กันไปข้างนะฮะปื๊ดนะครับนี่บอกได้เลยว่าแรงดีมากๆทำงานไวดีมากเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็พวกปั๊ม control control นะฮะพวงมาลงพวงมาลัยต่างๆเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มนะฮะขับง่ายดีมากเลยนะครับนี่คล่องตัวดีมากนะต่อให้เป็นไซส์ใหญ่ก็จริงแหละแต่ด้วยความที่เขาเป็นตัวใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยพวกความนิ่มความคล่องตัวเนี่ยจะค่อนข้างนิ่มเหมือนตัวรถเล็กเลยนะครับตัวนี้โอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นของเจ้าตัว สามแปดศูนย์ รุ่น หก คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะผมที่ดูแล้วสนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สามร้อยแปดสิบ รุ่น หก คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับและก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอก่อนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับเหมาะสมกับรุ่นใหม่ของเขาเลยแล้วก็พวกปั๊มนะฮะเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นระบบครบแรงดีหมดเลยเอาไปก็พร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับค่าตัวของเขาเนี่ยก็ไม่แพงด้วยนะฮะช่วงล้านกลางๆเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้นี้กับตัว KOMATSU WA สามร้อยแปดสิบ รุ่น หก คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ